สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พบกับแม็กซ์ช่อง Wine Copain อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ได้ไป เยี่ยมชมไร่ไวน์ที่โรนวาลีนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ Lyon มามาพักที่บ้านเพื่อนสักวันสองวันนะครับผม ก็วันนี้ก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม ตลาด ที่ Lyon นะครับ ซึ่งเป็นตลาดอาหารและไวน์ที่ที่สำคัญมากที่สุดใน Lyon และก็สำคัญมากที่สุดในฝรั่งเศสเลยนะครับผม ตลาดเออคือต้องพูดก่อนว่าที่ Lyon เนี่ยบางคนคนฝรั่งเศสหลายๆคนจะยกย่องให้ว่าเป็นเมืองหลวงแห่งอาหารของฝรั่งเศสเลยนะครับผม โดยหนึ่งในพ่อครัวที่ทำชื่อเสียงให้กับ Lyon มากคือคุณปอลโวคุสเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพ่อครัวที่ เรียกว่าส่งเสริมคิดค้นอาหารที่เป็นการตกแต่งหรูหราของฝรั่งเศสที่เขาเรียกว่า Nouvelle Cuisine เนี่ยนะครับหรือว่าอาหารฝรั่งเศสสมัยใหม่นะครับ ตลาดนี้เขาก็เลยตั้งชื่อตามปอลโบคุสเลยนะครับว่า Les Halles de Lyon Paul Bocuse นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรให้ให้ให้ซื้อให้ลองทานกันบ้างคู่กับไวน์ของพวกเรานะครับ ไปกันเลยนะครับ ลุย เนี่ยก็จะมีพวกซอส มีน้ำผลไม้ มีโต๊ะให้นั่งทานได้อย่างนี้นะครับ มีอาหารต่างๆ อันนี้นี่มี ขากบนะครับ ซึ่งเป็นอาหาร อาหาร พื้นเมืองของฝรั่งเศสและ Lyon นะขากบผัดกับเนยกระเทียมแล้วก็ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ มีนะครับหอยนางรม มีอาหารทะเลต่างๆนี่นะครับ มีขาย เห็ดทรัฟเฟิลนะครับ ปลาแซลมอนลมควันนะครับ มีคาเวียร์นะครับ แล้วก็จะมีพวกร้านอาหารที่ให้มานั่งทานอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผม มีขายชีสนะครับ ไข่ไก่ก็จะมีครับ อันนี้เป็นไข่ห่านนะครับ ฟองหนึ่งตั้งห้ายูโร ฟองละห้ายูโรไข่ห่าน อันนี้เป็นตู้ที่เขาไว้บ่มชีสนะครับผม ก็จะมีทั้งเป็นใหญ่ๆ แล้วก็มีเป็น จัดเป็นแพ็คไว้สำหรับไปปาร์ตี้กันได้สวยๆด้วยนะครับ มีขายเป็นไส้กรอกแห้งของ Lyon เนี่ยนะครับ อาหารทำสำเร็จนี่ก็มีนี่มีทั้ง เอ่อ terrine ที่ทำจากกระต่ายนะครับอันนี้จะเป็นของล่าเยอะเลยครับ อันนี้มี terrine ที่ทำจากกวางก็มีนะครับ หมูป่าก็มีครับเออใช่ลืมเป็นหมูป่า นะครับก็จะมี พวกแฮมอะไรพวกนี้นะครับ ที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลกแล้วก็รวมทั้งของที่ Lyon นะครับ มันก็จะมีอาหารสำเร็จที่ทำจากทรัฟเฟิล พวกแยมทำเองแล้วนี่เป็นโดนัท สไตล์จากที่ Lyon เนี่ยนะครับ มีแยมจากร้านดังๆ ร้านชีสร้านนี้ก็ดังครับ ชื่อเบเลเวร์อันนี้หาที่ปารีสก็ได้ครับ เป็นพวกอาหารทะเลนะครับ ที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ มีอันนี้ก็อีกอีกหนึ่ง อาหาร ตั้งเอ่อ traditional ดั้งเดิมของฝรั่งเศสนะครับ หอยทากครับอบเนยกับชีสกระเทียมนะครับ แล้วก็มีที่เขาเรียกว่า pâté en croûte หรือว่าเออพวกเนื้อสัตว์บดแล้วก็เอาไปอบอยู่ในแป้งพายนะครับอันนี้ที่ที่ Lyon นี่ก็ดังมากนะครับ มีใส่ฟัวกรา มีทั้งใส่เอ่อกุ้งมังกรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งแต่ก่อนเป็นอาหารชาวบ้านอย่างนี้นี่ก็เริ่มกลายเป็นหรูหราแล้วนะครับ ส่วนก็มีร้านขายขนมนะครับ อันนี้เป็นขนมที่ของของที่ Lyon เลยนะครับ มันจะทำ praline คือเหมือนกับทำน้ำตาลเกาะอยู่กับถั่วพวกนี้นะครับแต่ว่าเขาจะทำเป็นสี สีชมพูนะครับที่ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก rose เหมือนเหมือนสีดอกกุหลาบนะ praline rose นะครับ เมื่อวานนี้กินกับเพื่อนไปเพื่อนนึกว่าสีแดงๆนี่เป็นราสเบอร์รี่ตัวนั้นก็เปรี้ยวๆแต่ปรากฏหวานเจี๊ยบเลยนะครับ กินไปก็เลยงงเลยนะครับ อาหารอิตาเลียนอะไรก็มีนะครับสปาเกตตี้พาสต้าอะไรพวกนี้นะครับผม ร้านขายขนมปังนี่ก็ขาดไม่ได้นะครับ ร้านขายเนื้อ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเจ้าดังครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็น หนึ่งใน เอ่อ butcher ที่ดังมากของของฝรั่งเศสนะครับ มีขายพวกเครื่องนงเครื่องในครับสมองแกะนี่ก็มีนะครับ ผ้าคีริ้วอะไรมีหมดครับ มาถึงร้านไวน์นี่ก็ดังนะนิโคล่านี่มันเป็นอันนี้ตอนนี้เป็นแฟรนไชส์แล้วนะครับ ก็มีไวน์ให้เลือกมากมายครับ ก็ท่านนี้ก็คือที่เราได้ไปมาวาเลดูโรนครับ หรือโรนวาลลีนะครับ ที่เราได้ไปชิมมาโกดโคตีต่างๆเนี่ยครับผม นี่ครับโกดโกตีของเมอร์เซเกยากที่เราได้ไปไล่กันมานะครับ นี่ก็มีช็อกโกแลตนะครับ ตอนนี้ใกล้จะอีสเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมีทำเป็นรูป กระต่ายมั่ง รูปไก่ รูปไข่ไก่ด้วยนะครับ กระต่าย พูดถึงกระต่ายยังไม่เห็นกระต่าย เอาเจอเลยครับน้องกระต่ายหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ซึ่ง ร้านกาแฟร้านนี้เนี่ยเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ เออคั่วกาแฟเองที่ Lyon นะครับ อันนี้เป็นแฮมอิเบริโกที่ดังจากจากสเปนครับ อันนี้ครับทรัฟเฟิล มีฟัวกราเนี่ยครับ ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดลองดูนะครับ อันนี้เป็น อกเป็ดแห้งนะครับ ใส่พวกเครื่องเทศอะไรด้วยครับ อันนี้เป็นร้านขายชีสนะครับ เขามีให้นั่งกินได้เขาเลยบอกว่านี่เป็นเป็นเป็นชีสบาร์นะครับ มาให้สั่งแล้วก็มานั่งชิมได้ ก็จะมีชีสหลายอย่างนี่นะครับผม จากทั่วทั้งฝรั่งเศส เออเป็ดแห้งน่าชิมมากใช่ อันนี้ก็เป็นร้านไส้กรอกของ Lyon ที่ดังอีกอันหนึ่งครับ อันนี้ครับเป็ดกงฟี่เป็ดตุ๋นในน้ำมันที่ซื้อกับทำเองที่บ้านได้นะครับ มี มีไส้กรอกอันหนึ่งของ Lyon ที่ดังมากครับ มันจะเป็นไส้กรอกอันใหญ่ๆแห้งนะครับ เขาชื่อว่าเชซูเด Lyon หรือว่า พระเยซูแห่ง Lyon เนี่ยนะครับผม อันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อันนี้มันกินสดเลยปะ
กินสดได้ อันนี้เป็น terrine ใส่เป็ดกับถั่วพิสตาชิโอครับ อันนี้ที่จะโหดหน่อยเนี่ย อันนี้เป็นหัวของ เอ่อลูกวัวครับ ข้างในก็จะมีลิ้นมีอะไรผสมกันอยู่ครับ
ยังอุตส่าห์ยัดพิสตาชิโอเข้าไป
<laughs> อย่าอุตส่าห์ยัดถั่วเข้าไปรวมกันได้ครับ อันนี้ก็มีพวกจากอิตาลีนะมีทั้งชีสจากอิตาลีด้วยครับ มีหลากหลายนะครับ อันนี้ในส่วนเป็นอาหารทะเลนะครับ ที่มา สั่งแล้วก็มานั่งโบโชก สั่งแล้วก็มานั่งทานแล้วก็เสิร์ฟไวน์เป็นโต๊ะอย่างนี้ได้เลยนะครับตรงข้างหน้าโบโชก มีหอยนางรมด้วยนะครับ มีร้านที่ ขายเป็นเน้นเป็นเนื้อสเต็กที่เขาก็ทำเอามาทั้งเสิร์ฟกินตรงนี้กันได้เลยนะครับ ข้างหน้านู้นจะเป็นร้านชีสที่ เก่าแก่มากของ Lyon นะครับ ที่ร้านที่ปอโบควิสพ่อครัวเนี่ยก็ใช้ชีสจากที่นี่ ชื่อ ชื่อลาเมริชา มีชีสต่างๆนะครับ ชีสที่ดังๆของ Lyon ก็จะมีนะครับแซงเฟลิชงเนี่ยทำบ่มที่นี่นะครับ Bonjour แล้วก็มีอันนี้ก็ดังมากครับ แซงมักสลังเนี่ยผมชอบมากนะครับ มาจากที่ Lyon เลยนะครับ On revient Merci. เวลาพวกร้านไวน์เนี่ยก็จะมีขายเออร้านชีสเนี่ยก็จะมีขายไวน์คู่กันไปนะ ซึ่งที่ Lyon ในเรื่องไวน์เนี่ย คือตรงที่ตัวของ Lyon เองเนี่ยมันไม่ได้ไวน์ที่ดีมากแต่ว่าที่มันดีก็คือว่าถ้าขึ้นเหนือไปนิดนึงเนี่ยก็จะไปเจอกับโบชูเล่เจอกับมากงเจอกับทางเบอร์กันดีที่เขาเอาลงมาขายนะครับ แล้วพอลงมาทางใต้เนี่ยมันก็จะผ่านไปที่ โกตยูโฮนหรือว่าโรนวาลีนะครับที่เอาไวน์พวกรสชาติหนักแน่นมาจาก โรนวาลีได้ครับ ก็เหมือนกับเอาทั้งไวน์ที่ละเอียดอ่อนจากเบอร์กันดีจากโบชูเล่จากด้านบน มาเสิร์ฟรวมกับ ทั้ง ไวน์ที่หนักแน่นจากโกตยูโฮนมารวมกันนะมามาเสิร์ฟด้วยกันบนโต๊ะเดียวกันนะครับผม อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดังแล้วมั้งครับมาการงมาการูนเนี่ยอันนี้ทำเป็นจิ๋วๆนะครับ เพิ่งเคยเห็นมั้งครับเขาเขียนว่า ไมโครมาการงนะครับ micro macaron อันเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็น wine bar นะครับ จะมีจะเน้นเรื่องดื่มเดี๋ยวเราอาจจะมาแวะที่นี่ก็ได้นะครับผม แล้วก็มีที่เป็นร้านอาหารเลยครับจริงๆตอนนี้ สิบเอ็ดโมงก็เริ่มมีคนมาเริ่มทานแล้วนะครับ ก็จะมีคนเก่าคนแก่บางทีอาจจะมานั่งแค่ดื่มอะไรเป็นแก้วนะครับ เห็นว่าแก้วของฝรั่งเศสเนี่ยบางทีเป็นแก้วแบบ เป๊กๆก็จะอย่างนี้ก็มีนะครับแต่เป็นเป๊กแบบที่มีขาแก้วเหมือนแก้วก็ว่ายนะครับ นี่อาหารเลบานอนนี่ก็มีนะครับ อันนี้เป็น เออใบองุ่นยัดไส้ด้วยข้าวนะครับ อันนี้ถ้าเขารู้จักอาหาร อเมริกันเนี่ยอันนี้เป็นพาสตรามี่แต่เป็นพาสตรามี่แบบดั้งเดิมครับ มาจากประเทศอาร์เมเนียนะครับก่อนที่คนอาร์เมเนียจะไปที่อเมริกาแล้วก็ ไปสร้างพาสตรามี่ของอเมริกาขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะครับ ก็จะมีขายไวน์ที่ควบคู่ไปด้วยเลยนะครับจะเห็นว่ามีจากทั้งมีแชมเปญก็มีนะครับ มีจาก ไวน์ขาวจากเบอร์กันดีนะครับจนไปถึงไวน์ขาวจาก โรนวาลลี่นะครับ นี่ครับขนาด
โดนมัสกา
นี่ก็จะมีกุ้งมังกรสีน้ำเงินครับที่เป็นสัญลักษณ์กุ้งมังกรของฝรั่งเศสคือถ้าเป็นกุ้งมังกรของที่อเมริกาจะตัวสีแดงครับ ของที่ ยุโรปที่ฝรั่งเศสนี่เป็นสีน้ำเงินครับ ส่วนอันนี้นี่กุ้งมังกรแบบที่หน้าตาคล้ายๆกับกุ้งมังกรที่เมืองไทยเนี่ยสมัยนี้ที่ฝรั่งเศสมีน้อยนะครับ ถ้ามาอยู่ที่นี่ได้ต้องแพงมากเลยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็สามารถสั่งมาแล้วเขาก็ทำอาหารให้ชิมได้นะครับ สำหรับที่อาหารที่ Lyon เนี่ยเขาโด่งดังมาด้วยจากเนี่ยเขาเรียกว่า Les Mères de Lyon เนี่ยคือ คุณแม่ Lyon เนี่ยนะครับก็คือ เป็นพวกกลุ่มคุณแม่ที่เปิดร้านอาหารที่ Lyon แล้วโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ มีหลายๆคน คนที่ดังสุดคือคนนี้ครับ เออเชนีบราเซียซึ่งเป็น ผมจำไม่ได้แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้สามดาวมิชลินเลยหรือเปล่านะแต่ก็คือเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรสอนให้พวกครอบครัวคนใหม่ๆที่เรารู้จักกันในในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายคนเลยนะครับ ส่วนหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องแมร์เคชาคือที่เป็นคนบ่มชีสเนี่ยครับ อยู่ใน Lyon Mothers นะครับ ต่อไปข้างหน้านี้จะเป็นร้าน เอ่อ พวกแฮม cold cut พวกไส้กรอกของที่ดังที่สุดของ ของเอ่อ Lyon ชื่อซิบีเรียนะ ยังไม่ใช่อันนี้อากาสอันนี้ก็ดังครับ ก็จะมีไส้กรอกจากที่ Lyon แขวนอยู่มากมายเลยครับ ในร้านชื่อกาสเนี่ยเหมือนกันก็ค่อนข้างดังครับ จะเป็นเป็นแบบแห้งแล้วก็นี่เป็นแบบที่ ยังไม่แห้งมากที่ต้องไปต้มสุกนะครับผม อันนี้เป็น เรียกว่าไส้กรอกปลาของที่ Lyon ครับ ลูกชิ้นปลาแล้วกันแต่มันเป็นแท่งๆครับต้องไปต้มนะครับผม นี่ครับร้านอาหารก็จะมี ไวน์อยู่ในตู้เก็บไวน์นะครับไว้เสิร์ฟเป็นแก้วนะ พอเป็นตู้เก็บไวน์ก็เสิร์ฟไวน์แพงๆเป็นแก้วได้นะ นี่ก็เหมือนที่เราไปชิมมาแล้วมีกดโคตีแล้วเนี่ยนะครับผม มีขนมเนี่ยครับ ที่บอกว่าเอาพาลีนั้นไปทำเป็น ก้อนๆเนี่ยนะครับ เอ่อ อ๋อเนี่ยนะครับร้านไส้กรอกที่ ที่ดังมากของ ของ Lyon นะครับ ชื่อซิบีเรียนะครับ ก็เลยครับจะมีไส้กรอกจากหลายๆที่เลยครับอันนี้เป็นไส้กรอกเลือดนะครับ แล้วก็มีอาหารปรุงสำเร็จบ้างนะครับ โดยที่ไส้กรอกอีกอันที่ดังของที่ Lyon ก็คือเขาจะมีใส่พิทาชิโอเข้าไปนะครับผม นี่เรามองไม่เห็นมันอยู่ข้างในพิทาชิโอครับ อันนี้นี่เป็น pâté en croûte ที่เมื่อกี้บอกแต่เป็นอันใหญ่มากนะครับ มีแฮมต่างๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่โด่งดังมากของ ของ Lyon นะครับ คือนี่ครับมันเป็นขนมปัง brioche นะครับ แต่ข้างในในยัดไส้ ด้วยไส้ไส้กรอกจากเอ่อ Lyon ที่มียัดไส้ ถั่วพิสตาชิโอเข้าไปด้วยนะครับ คือไส้กรอกนี่ใส่เข้าไปแท่งๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนกับเอาเนี่ยครับ ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็อบนะครับ เป็นสิ่งชื่อดังของ ของ Lyon นะครับ อันนี้ไวน์นี่ทำขึ้นมาสร้างชื่อตาม Paul Bocuse เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นไวน์จากเบอร์กันดีนะครับเราบอกแล้วว่าขึ้นไปจากเบอร์กันดีหน่อยก็จะเออขึ้นไปจาก Lyon หน่อยก็จะถึงเบอร์กันดีนะ มีแซงเวรองมีมากงนะครับ ก่อนที่จะถึงเบอร์กันดีเนี่ยผ่านที่โบโชเล่ด้วย ก็มีเฟลอรี่ มีแซงตามู ปุยยี่นะครับ ปุยยี่นี่เป็นไวน์ที่ปารีสก็นิยมมากนะครับ เสร็จแล้วบอกแล้วว่าถ้าเกิดลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีโกตดูโรนลงมาข้างล่างที่ Lyon นะครับ ร้านขายพวกเหล้าพวกไวน์ไปเต็มที่อย่างนี้เลยก็มีนะครับผม นะครับอย่างที่บอกเนี่ย จะมีขายไวน์ที่มาจาก Vallée du Rhône เยอะเลยนะครับ มีกงเตเยอ มีแอร์มิตาชนะครับ รวมไปถึงชาโตนูปักที่ลงไปทางใต้หน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมี ยังไง Lyon เราก็ต้องหาได้ทุกอย่างแล้วก็มีจากทุกที่เหมือนกันแล้วครับ มีชองปานมีแชมเปญนะครับ อันนี้มาจากลัวนะครับ คนทำชื่อดิดี้รักโน่นี่เป็นคน ทำไวน์ที่ ปุยฟิเม่กับซองเซียที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ตอนนี้ลูกชายเขาเป็นคนทำแล้วครับ ชื่อลุยบังชามังดักโน่นะครับ นี่เหมือนพวกหมวดใหญ่ๆมักนัมเนี่ยนะครับผม นี่ก็เป็นไวน์ที่แพงๆจากเบอร์กันดีนะครับ ผมมา ที่เป็นเอ่อ Premier Cru มีโวเนอะไรพวกนี้นะครับ โอ้คนนี้คนนี้ก็ที่บอกว่าคนนี้ดังมาก พ่อที่ชื่อดิดี้ดักโนเนี่ยเป็นคนทำไวน์แบบแต่หน้าตาแบบ rock and roll มากผมยาวๆ สุดท้ายเครื่องบินตกตาย ไม่ใช่เครื่องบินแบบการค้านะเครื่องบินแบบบินคนเดียวอะ แล้วตอนนี้ลูกชายเขาเป็นคนทำนะครับ ชื่อบักชมังดักโนที่เมื่อกี้บอกนะครับ นี่ครับ มีการเอาปลาแซลมอนมาทำเป็นเค้กเนี่ยนะครับผม นี่ก็เหมือนกันเอาฟัวกรามาทำเป็นเค้กนะครับ ซูชิก็มีสมัยนี้แล้ว อันนี้นี่เป็นผลไม้เชื่อมของฝรั่งเศสนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีขายตอนช่วงคริสต์มาสนะแต่นี่คงจะร้านนี้คงจะโด่งดังขายตลอดเวลา ขนม ขนมนี่แอบจะคล้ายๆกับ ก็คือเป็นเป็นข้างใน อันนี้ข้างในจะเป็นถั่วอัลมอนด์นะ ทำให้เรานึกถึงลูกชุบนิดหน่อยครับ อาหารต่างชาติก็มีนี่อาหารตุรกีนะครับ หรือว่าเปาะเปียะก็มีนะครับ มีหมดครับ อันนี้ก็ที่บอกว่าที่มันเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาของ ของที่นี่ครับ แต่นี้เขาจะมีใส่ไส้ต่างๆให้มันแตกต่างกันนะต้องเอาไปต้มนะครับ ก็เดี๋ยวก็พาเยี่ยมชมตลาดไปแล้วเดี๋ยวเรา ไปหาอะไรกินกันนะครับยังคิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรไปกินข้างนอกดีปิกนิกหรือว่า กินให้ดีให้มันได้บรรยากาศของในตลาดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตามไปชมกันต่อนะครับ
Vous voulez un côte rôtie? On a un côte rôtie si vous voulez, mais c'est pas en verre, c'est seulement en bouteille.
โอเค Et, et en, au verre, il y a que ça?
Il y a ça. Ça vous va pas?
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่ถ่ายขวดไวน์ไปแต่ลืมลืมกดถ่ายครับ
ไม่
ไปขอขอไม่
ไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ก็ตลกดีก็อันนี้อันนี้เป็นไวน์ขาวมาจากเบอร์กันดีนะซึ่งก็ไม่ไกลจาก Lyon นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ทำจากชาโดเน่นะครับทำจากองุ่นท้องถิ่นชื่ออาริโกเต้นะครับ แล้วก็อันนี้มาจากเบอร์กันดีเหมือนกันนะครับอันนี้ทำจากองุ่นท้องถิ่นของเบอร์กันดีนะครับปิโนนัวนะครับผม ก็เลยนี่เราสั่ง เป็นเอ่อเรียกว่าจานรวมของ ของในตลาดนี้มาเราลองดูว่าเดี๋ยวเขาจะเอาอะไรมาเสิร์ฟเราบ้างนะครับ ร้านชื่อ อาร์ โอ ซี นะครับ อาร์ โอ ซี คือเป็นเหมือนกับ เอ่อการจัดอันดับไวน์หรือว่าของหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของฝรั่งเศสอันนี้ที่นี่เขาจะเน้นเรื่องการ เป็นไวน์บาร์ มีให้ เลือกดื่มนะครับผม กินเป็นกับแกล้มกับแกล้มนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามีอะไรมาเสิร์ฟกัน ก็นี้มันเป็นเอ่อไส้กรอกแห้งของที่ Lyon นะครับ มีใส่พริกไทยอันนี้นี่เป็นที่เมื่อกี้เคยถ่ายไปที่บอกว่าเป็นของ Lyon นะครับที่เป็นอันที่ใหญ่ๆนี่ที่บอกว่าเป็นเชซู Lyon หรือว่า พระเยซูแห่ง Lyon นะครับที่เป็นอันใหญ่ๆแบบนี้ก็มาตัดแบบนี้นะครับ อันนี้มีก็มีไส้กรอกเผ็ดด้วยนะครับ อันนี้ชีสชื่อกองเต้ อันนี้เป็นชีสนมแพะนะครับอันนี้คือชีสบรีนะครับซึ่งเป็นชีสเอ่อนมวัวนะครับกองเต้นี่เป็นชีสนมวัวเหมือนกันแต่แบบแข็งอันนี้เป็นชีสนมวัวแบบอ่อนนะครับ นมแพะแล้วอันนี้ก็เป็นเอ่อ เอ่อบลูชีสที่ทำจากนมแกะนะครับผมก็จะมี เอ่อ แตงกวาดอง อันเล็กๆแบบสไตล์แบบฝรั่งเศสนะครับ ขนมปังนะครับ ไปเลยครับวันนี้ไปที่
น้ำซี
นี่นะครับเชชูเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าขนมปังครับ เป็นขนมปังหมดทั้งอันเลยนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ ได้กินอะไรไปครับเอาแค่นี้กินไส้กรอกแห้งนะ นี่ก็ไส้กรอกแห้ง ก็บางทีคนฝรั่งเศสเขาตอนกลางวันเขากินแค่นี้ขบๆเคี้ยวๆก็มีนะครับ ครับก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ
อายเขามากอะผมมันร่วงแบบไม่มีเคาน์เตอร์เลยอะ
วายอย่าไปพูดให้คนเขาได้ยินสิเนี่ยก็อร่อยดีนะครับก็หรือว่าหิวไม่รู้เนาะ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะถูกต้องใช้ได้ตามหลัก ของที่นี่นะเพราะว่า นี่ก็คนท้องถิ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งทที่จริงๆแล้วราคามันก็ไม่ถูกนะครับ นี่ตอนแรกเราเข้ามาเร็วยังไม่ถึงเที่ยง ตอนนี้เนี่ยคนเต็มไปหมดเลยนะครับ แถมดูแล้วก็น่าจะเป็นท้องคนท้องถิ่นนะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาลองชิมก็ มาถ้าถ้าใครมีโอกาสมาที่ Lyon ก็แนะนำให้มาลองชิมได้นะครับ ที่ Les Halles de Lyon Paul Bocuse นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอไปสนุกสนานกับเพื่อนๆกันต่อนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับครอบครัวจากที่ Lyon นะครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวแนะนำนะครับผม มาที่ Les Halles Paul Bocuse ได้นะครับ ไปชิมอาหารท้องถิ่นนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ